Space Water จัดงานรับซัมเมอร์ Space of Freshtival เปิดตัวน้องใหม่ Space Flavored Water กลิ่นอุทัยสเปซ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2567 บริษัท Space Water จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำดื่มแบรนด์ Space Water จัดงาน Space of Freshtival เนรมิตสยามสแควร์ให้กลายเป็นเทศกาลแห่งความ fresh พร้อมเปิดตัวน้ำกลิ่นสมุนไพรน้องใหม่ Space Flavored Water ครั้งแรกในไทยกับน้ำกลิ่นอุทัยสเปซ เพื่อเป็นตัวช่วยดับกระหายคลายร้อนรับซัมเมอร์ พร้อมกิจกรรมสนุกๆ และโชว์สุดพิเศษจากคู่จิ้นฉบับออนไลน์แน็กชาลีกามิน และนางเอกหน้าใสมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์ณสยามสแควร์วันค่ะ
เปิดงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นงาน Soft Launch นะครับ product ใหม่ของทางเราที่ตั้งใจทำจริงๆนะครับก็เป็นน้ำนะครับผสมกลิ่นนะครับครั้งแรกในไทยที่เหมือนน้ำเปล่ามากที่สุดนะครับโดยที่เป็นกลิ่นอุทัยที่ทุกคนชื่นชอบนะครับก็ฝาก product ใหม่ของเราด้วยนะครับที่เป็น Space มาพร้อมกับ Space กลิ่นพีชและกลิ่นข้าวนะครับและกลิ่นอุทัยนะครับ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆคุณกามินแล้วก็ แม่ทัพชาลีด้วยนะครับก็ ให้ support กันแล้วก็เดี๋ยวจะมีพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs> ครับ
กว่าจะเลือกรสชาติที่สามจนมาเป็นสามรสชาตินี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เราก็วิจัยมาประมาณ50สูตรเลย50กลิ่นนะครับแล้วนี่ก็เป็น top 3ที่ดีที่สุดที่คัดมาแล้วครับผมที่คนชอบมากที่สุด
และกลุ่ม target เป้าหมายของเรา
ครับก็เป็นคนที่ชอบ
ในการดื่ม
รักสุขภาพนะครับดื่มน้ำเป็นประจำดื่มน้ำแร่หรือดื่มน้ำวิตามิน functional drink นะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์ทั้งหมดเลยในราคาที่ถูกมาก10บาทเท่านั้นเองครับผม
อย่างความพิเศษของแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็คือเราวางไว้ที่ว่าคนที่ดื่มไทยเนี่ยจะเป็นคนที่คุ้นเคยนะครับอายุประมาณ30 up ผู้ใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็พีชเป็นวัยรุ่นสดใสสดชื่นครับผมแล้วก็ข้าวเนี่ยก็เป็นแปลกใหม่นิดนึงเพราะทุกคนชอบหมดเลยเป็นหอมละมุนดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลย ครับ
พี่แน็กคะได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมได้ทานก่อนหลายๆคนนะก็รู้สึกชอบมากจริงๆด้วยการที่ว่าครั้งแรกผมก็ได้ทานแบบเย็นเลยด้วยก็รู้สึกชอบจริงๆนะครับได้มีโอกาสไปคุยกับพี่เขาก่อนแล้วก็ได้ลองทานทั้งสามกลิ่นแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็จะชินกับกลิ่นอุทัยมากที่สุดก็เลยแบบรู้สึกชอบที่สุดแต่ว่าอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบเวลาอย่างทีมงานหรือแบบวัยรุ่นที่ชอบจริงๆคือกลิ่นพีชเพราะว่ามันแบบ มันมีความเป็นคล้ายกลิ่นน้ำผลไม้นิดๆนะครับผมแล้วก็กลิ่นไม่ได้เบาเกินไปไม่ได้แรงเกินไปกินง่ายแล้วก็สดชื่นกว่าน้ำเปล่าแน่นอนอยู่แล้วสำหรับผมข้อดีก็คือแบบถ้าให้ผมเลือกหยิบน้ำเปล่าเฉยๆกับอันเนี้ยผมเลือกหยิบอันเนี้ยเพราะมันสดชื่นยิ่งเวลาเราตากแดดร้อนๆเนี่ยมันกินแล้วมันได้รสชาติที่แบบมันอร่อยด้วยจริงๆครับผมถ้าแบบพี่ๆได้ลองชิมก็จะบอกเหมือนกันมันอร่อยจริงๆครับ
แล้วกามินล่ะคะชอบรสชาติไหน
가민님이 제일 좋아하는 맛은 무슨 맛인가요?
다 비슷한데 저는 복숭아랑 저 파란색 복숭아랑 그 밀크티 맛 난
ก็คือกามินชอบทุกรสเลยนะคะ อร่อยทุกรสเลย แต่ว่าชอบเป็นพิเศษก็คือจะเป็นรสพีชกับรสข้าวค่ะ
ก็คือกามินน่ะชอบรสพีชกับรสข้าวเป็นพิเศษแต่ว่าก็คือชอบทุกรสเลยนั่นแหละเพราะว่าเขาก็ได้ลองกินทุกรสเลยเพราะว่า
<chuckles>
อยู่ที่บ้านผมเต็มไปหมดเลยจริงๆครับอยู่เป็นแพ็คสูงเลย
เอา ไปให้เป็นน่าจะหลายร้อยหลายพันขวด <chuckles>
ใช่ หลายร้อยแพ็คเลยครับ
ในอนาคตนี่จะมีกลิ่นเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ ครับผมก็อาจจะเป็นประมาณปีหน้าหลังจากวางขายไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีกลิ่นเบอร์4เบอร์5อยู่ครับผม อา
อย่างกิจกรรมในวันนี้อะครับที่เปิดตัวมีอะไรบ้างอะครับ
ครับ ครับก็คือตอนนี้ก็เป็น Soft Launch นะครับเราก็เป็นเชิญ Press นะครับทั้งคุณแน็กทั้งคุณกามินมานะครับเปิดตัวให้ทุกคนได้ลองชิมนะครับแล้วก็จะมีการวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศครับผม
สุดท้ายครับอยากให้ช่วยฝากผลิตภัณฑ์
ฝากน้ำดื่มอีกทีค่ะ
อ๋อครับผมก็อันนี้ก็เป็น product ที่ทางเราตั้งใจมากจริงๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าพอดีอันนี้มันเป็น pain point ผมส่วนตัวเลยที่ดื่มน้ำไม่ได้เยอะนะครับน้ำเปล่าเนี่ยแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำหลังจากผลิตมาแล้วเนี่ยผมดื่มน้ำไอ้ตัวนี้ทุกวันเลยแล้วก็อาบด้วยอาบนี่พอดีโรงงานผลิตน้ำเปล่าแล้วโรงงานน้ำมันเหลือมันต้องทิ้งเราอาบเลยอาบน้ำกินนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับไว้อ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ FC ของทางคุณแน็กแล้วก็กามินด้วยนะครับเผื่อได้ร่วมงานกันใหม่ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอถ่ายภาพหน่อยนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
นิดนึงนะคะ
ค่ะ